หนูรัตน์วันนี้มาดู
มาเชียร์ใครคะ
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะ
วันนี้มาเชียร์แอนโนเทียค่ะ
เออ
เออ
สวยมากสวยจริงชอบนะคะ
เอ
เออ
ทำไมเราถึงชอบแอนโทเนียคะ
อ
ฮะ
ทำไมเราถึงชอบแอนโทเนีย
ก็คือแอนโนเทียมันสวยจริงอ่ะมันสวยต้องมงสามต้องมาแน่นะคะ
เออ เอออ่ะถ้าเกิดจะให้หนูรัตน์ช่วย
หรอ
top five ให้หน่อย top five ห้า
ห้าคน
ห้าคนมีใครบ้าง
คนในดวงใจของ
ห้าคน
ห้าคน
เรา
สุดท้ายอะ
ห้าคนสุดท้าย
ใช่
ใช่
ที่เราคิดว่ามัน
ที่เราคิดว่าใช่
เออ
จะต้องไปยืนห้าคนสุดท้ายบนเวที
แน่นอน
พี่แอนโนเทียเท่านั้นค่ะ
อ่ะแอนโทเนียละหนึ่งอีกสี่คนมีใครบ้าง
และอีกสี่คนน่ะ
แอนโทเนียและใครอีก
พี่แอนโนเทีย พีนา
เออ
เออ
แล้วก็พี่เอเชียค่ะ
เออ อ่ะเอเชียหนึ่งอ่ะแล้วใครอีก
เออ
อีกสองอีกสอง
อีกสองคนเท่านั้นอีกสองคนเท่านั้น จะได้ใครจะได้ไปยืน อีกสองคนมีใครในดวงใจอีกไหม
เจ็ดก็ได้
ฮะ
เจ็ด
เจสซี่เหรอ
เจสซี่เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดใคร
เบอร์เจ็ดยังไง
เจสซี่
เบอร์เจ็ดใคร เจสซี่
เจสซี่
เจ็ดตี
เออ <laughs> อีกคนมีไหมอีกคนมีไหม
มีไหมอีกคนมีไหม
อะ
อีกคนหนึ่งเชียร์ใคร
อีกคนมีไหม
พระนครศรีอยุธยา
อ่
เอ
เออ
า
ออ่ะและของหนูรัตน์เองล่ะคะเป็นไงบ้าง
ฟาบุญเลิศอ่ะ
ฟ้าบุญเลิศฟ้าบุญเลิศเราเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ประกวดฟาบูเลอร์ก็จะเข้า final วันที่14สิงหานี้แล้วค่ะมาช่วยเชียร์ด้วยค่ะเบอร์13ค่ะ
เออ กะนอนมงเลยไหม
ต้องมุงแม่สามมาค่ะต้องขอให้ได้มุงค่ะไม่ยอมราคาทำใจ
เอ อ เออ
เอาให้ได้ค่ะ
เออไม่กลัวคู่แข่งใช่ไหม
ฮะ
ไม่กลัวคู่แข่งคนที่ประกวดกับเรา
ใช่ค่ะต้องสู้ค่ะ
อืม
การประกวดครั้งนี้เรามั่นใจขนาดไหนคะ
เออ
ฮะ
เรามั่นใจขนาดไหน
มั่นใจแค่ไหน
รอบไฟนอตรัตนาธิเบศในผับค่ะ
อ๋อเรามั่นใจแค่ไหนเรามั่นใจแค่ไหน
เป็นกำลังใจ
ความมั่นใจมั่นใจมั่นใจในเออ
ความมั่นใจที่เรามีตอนเนี้ย
ความมั่นใจ สวยมั่นใจ
เออ
ไม่ตายใหม่ดูแลต้องเท่านั้น
เออ
เออ
สรุปใครมงมิสยูนิเวิร์สใครมง
ใครมง
ฮะ
ใครมง
ใครมงมิสยูนิเวิร์ส
ฟาบูเลอร์
ใครมงใครมงใครมง MUT สรุปแล้ว
ที่นี่เหรอคะ
อ่า
อ่า
แอนโดชี
เออ
เออ หนูรัตเคาะแล้ว
หนูรักก่อนแล้วโอเคขอบคุณค่ะ
อ่ายังไงดีอ่ะ
อ้าวได้อยู่นะ
ไม่ไม่
นี่ไง
นี่ไหมตรงนี้ไหมเรารับสว่าง